สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel BK Forever นะครับ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันในช่วง BK WEAR นะครับ ก็ห่างหายจากการทำคลิป unbox ของไปนานนะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำการ unbox กล่องรองเท้าจากทาง Nike นะครับ ซึ่งตอนนี้ Nike ก็เปลี่ยน packaging ตัวของเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งแบบไม่ได้สั่งมานานมากนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นกล่องใหม่เนาะ ซึ่งจะมีลวดลาย ให้ด้วยนะ มาก็ หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับว่าเป็นรองเท้าเนาะ ซึ่ง จากปกคลิปก็จะมีบอกไว้นะครับ เพราะเป็นรูป ปกอยู่แล้วมา เดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกล่องกันดีกว่าครับ เพราะว่าอันนี้ก็ เพิ่งได้กล่องนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ แต่ลองดูมาสักพักแล้วว่า มันต้องกรีดด้านข้าง เปลี่ยนแพ็กเกจจิ้งใหม่ แล้วยังไงต่อนี่ เปิดขึ้นอย่างนี้ นี่ หลายๆคนเห็นแล้วก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่า มันคือ รองเท้ารุ่นไหนนะครับ แพคเกจจิ้งตัวกล่องก็คือ มีสแกนอะไรเรียบร้อยนะครับ ด้านในก็ไม่มีอะไรละ drop นี่เป็น ตัวนี้ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า Nike Kwondo 1 collab กับ Peace Minus นะครับ ก็ เป็น สี Black and White นะครับ หรือว่า Panda นั่นเอง ซึ่ง ตัวที่ได้มาก็จะเป็นตัวไซส์เดียวกับ ที่ผม ใส่เลยนะ เป็นรองเท้าของทาง G-Dragon นะครับ ก็ตัวกล่องก็จะมาในรูปแบบ สีขาว เหมือนจะเป็น หมุด เย็บๆๆรอบๆนะ นี่ตัวกล่องก็มี การ สกรีน แบรนด์ไว้ด้วยนะครับ Peace Minus One นะครับ ตรงนี้ล่ะ เขียนว่าอะไรอะ ดีไซน์เนี่ย ก็ไปแปลเอาคนเดียวนะครับ โอ้ตัวนี้1988นะครับไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไรนะ น่าจะปีเกิดของ G-Dragon หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับสำหรับตัวนี้ ด้านใต้ก็จะมี เป็นตัวรายละเอียด ของ Nike เหมือนเดิม ซูมเอาก่อน อาจจะมองไม่เห็น มา แกะกล่องกันดีกว่า เปิดกล่องออกมานะครับก็จะพบกับ ถุงกระดาษ สีดำ เนาะ มีตัว สวูชแล้วก็ตัวโลโก้ Peace minus one นะครับ ตรงนี้ แกะออกมา ก็จะเจอกับถุงกระดาษอีกชั้นหนึ่งซึ่งเป็นสีขาวเปล่าๆแล้วเราก็จะมาพบกับตัว รองเท้านะครับซึ่ง เป็นสิ่งที่เราตั้งตารอคอยมานาน ตอนนี้กล่องก็จะกลายไปเป็นพ็อปแทนนะครับ มีอะไรอีกไหมอะ หมดแล้วนะครับ เก็บกล่องไปไว้ข้างหลัง นี่เป็น prop นี่ก็จะเป็นตัวรองเท้านะครับ ตัว Kwondo 1 เนาะ ซึ่งจริงๆตรงนี้จะมีอีกสีหนึ่งนะครับที่ขายก็จะเป็น สีขาวล้วนเนาะเป็น Triple White นะครับ แล้วก็เคยทำร่วมกับ Nike ในรุ่น Air Force One เนาะ นี่รองเท้าก็จะเป็น แบบนี้เลยเหมือนรองเท้า นักเรียนนะครับ มีแบบลิ้นตรงนี้มาให้ด้วย มีแถม สายที่มี ตัว สลัก ชื่อแบรนด์ไว้นะครับเป็นสีเหลือง ส่วนตัวที่ติดรองเท้ามาก็จะเป็น สีดำนะ ตัวลิ้นรองเท้าทั้งสองข้างก็จะไม่เหมือนกันนะครับ จะเป็น Nike หนึ่งข้างแล้วก็ตัว Peace เนาะนี่เป็นโลโก้ ไฮไลท์สำคัญก็จะเป็นตัว เจ้าดอกเดซี่เนาะที่มันแหว่งอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้แบบพื้นหนักมาก พื้นแบบหนาแบบสุดๆเลยนะครับ หนามาก ด้านหลังก็จะเป็น Peace แหว่งนะครับ ตัว texture รองเท้าเนาะ ก็จะเป็นแบบ เหมือนรองเท้านักเรียนอะ รองเท้าบูทอะไรอย่างเงี้ย ทรงประมาณนั้นนะครับ มีลิ้นไว้ ปิดด้วย ไม่รู้ว่า เอาไว้กัน เลอะรองเท้าหรือว่าเป็นดีไซน์ เนาะ เพราะว่าด้านในมันก็ จะมีตัวลิ้นรองเท้าอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็น โลโก้ Nike เนาะ เป็นหนังเหมือนกันนะ ดันทรงออกมาก่อน มีดันทรงเป็น กระดาษแข็ง ชั้นเดียวนะครับ ตัวนี้ พื้นข้างเท้าข้างในนะครับ จะเป็น หนังเนาะ เป็นหนังแล้วก็มีเย็บ ติดโลโก้เข้าไปด้วยนะครับ เป็น โลโก้อีกข้างหนึ่งจะเป็นของ Nike นะครับ เป็นหนังเหมือนกันข้างใน ทั้งสองคู่ก็ detail เหมือนกันนะ จะมีอยู่2แบรนด์นี่แหละ ส่วนด้านใต้นะครับ ก็ จะเป็น พื้นแบบ เรียบๆแบบนี้นะครับ มีตัว เดซี่ 5 ดอกนะครับ อยู่ข้างใต้ แล้วก็ มีตัวโลโก้ ใต้เนาะ ไม่รู้ว่าอ๋อ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Nike นะครับ นี่ก็จะเป็น Peace ตัวพื้นรองเท้าจะเป็นมาแบบเรียบๆแบบเนียนไปครับ ตัว รองเท้าเลยนะ แต่ว่าก็จะมีเซาะร่องมาให้ด้วย เต็มเลยนะครับ จาก texture ที่สัมผัสนะครับ หนืดเหมือนกันนะ ตัวรองเท้าด้านใต้ แล้วก็ ตรงนี้ น่าจะเป็นเย็บหลอกนะ ตรงนี้นะครับ เป็นด้ายเย็บหลอก นี่ก็เป็นเย็บหลอก ตัวพื้นนะยิบหลอกหมดเลยนะครับ ยกเว้นตัว หนังด้านบนเนาะ ก็จะเป็น สีขาวดำนะครับ สามารถใส่ไป เรียนหนังสือได้เลยแหละ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าอาจารย์จะให้ใช้หรือเปล่านะ หมายถึงแบบนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย คงไม่ได้หรอกมั้ง ตัว texture ของหนังนะครับ จะเป็นหนังที่ นุ่มมากนะครับ จากที่เอาตัวนี้ คือหนังมันจะนุ่มแบบ นุ่มแบบนุ่มมากเลย ไม่แข็งเลยนะครับ นะทั้งตัว หนังสีดำด้านนอกแล้วก็หนังสีขาวนะครับ นี่แต่ตรงโลโก้ สวูชนี่ก็จะแข็งหน่อยนะ แต่ด้านหน้านี่คือนิ่มไปเลยนะครับ ตัวนี้แข็ง ด้านหลังนี่ก็แข็งนะครับ เนาะ texture ตัวนุ่มมันจะอยู่ด้านข้าง ช่วงนี้ไปจนถึงด้านหน้ามากกว่านะ ก็ ถือว่าเป็น อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับสาวก G-Dragon เนาะที่แบบ ต้องมีอะยังไงก็ต้องมีอะถ้าเป็นแบบ แฟน G-Dragon นะครับ สำหรับตัวนี้เนาะ ก็ ไป mix and match เอานะครับ เพราะว่า สีขาวกับดำมันก็ใส่ได้แบบ ง่ายอยู่แล้วนะ ก็ สำหรับเจ้าตัว Nike Kwondo 1 นะครับ ก็ คร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับ ตัวรองเท้าตัวนี้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งสำหรับสายแฟชั่นหรือว่าสายสะสมนะครับ ที่แบบ ก็เป็นรองเท้าที่มี story นะครับ collab กับศิลปินดังเนาะ ก็ ไปหาจับจองได้นะครับ เพราะว่าเหมือนจะมาเยอะอยู่นะ เพราะว่าตัวที่ผมได้นี่จะเป็น drop ของวันที่ 18 เมษายนนะครับ ซึ่งจะมี drop มาอีก ช่วงต้นเดือนหน้าเนาะวันที่ 5 หรือเปล่า เอ้ย วันที่ 2 เดือน 5 หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ก็สำหรับราคารองเท้าตัวนี้ จะอยู่ที่ 6,800 บาทนะครับ จริงๆ เซตนี้ก็จะมีทั้งตัว เสื้อผ้าด้วยเนาะเป็นเสื้อยืดแขนยาวอะไรเงี้ย จริงๆก็อยากได้นะครับ แต่ว่า โชคดีกดได้แค่รองเท้า เนาะ ก็ ถือว่าได้รองเท้ามาแทนแล้วกัน <laughs> ก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ BK Forever เจอกันครับ